5 4 3 2
เป็นอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะนะครั้บผมแล้วก็ให้หมายรู้หรือเปล่าว่าฝุ่นที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยจะ
ฝุ่นเยอะโอ ย
PM มาแล้วก็ตามนะไม่ได้จบแค่เครื่องกรองไง
อุ๊ยมันเข้าไปอยู่ในไหนแล้วคะเนี่ย
มันก็จะมาตามหน้าต่างลอยแล้วก็ลงที่พื้นห้องของเราด้วย
อืม ก็คือมาอยู่ในบ้านของเรานั่นเอง
เพราะฉะนั้นก็ได้เวลาในการจัดเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่แล้ว dreame H13 Pro สบายดีนะครับผมพัดนะครับ
และแพรไหมค่ะ
กับ dreame H13 Pro
ใช่
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของเฮ้ยความเจ๋งของมันเนี่ยแพรไหมเจอประสบการณ์ในการใช้งานที่บ้านยังไงบ้างกับ
อืม ตอนนี้ที่บ้านแพรไหมนะมีทั้ง robot แหละกับ
robot ด้วย
เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบดั้งเดิมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมีสายเสียบแล้วก็เหมือนเป็นงวงออกมาคือไอ้แบบเก่าที่แพรไหมใช้ค่ะมันเป็นดูดได้แค่พวกฝุ่นกับขยะแห้งแต่ถ้าเกิดเป็นพวกคราบที่มันๆหรือว่าเป็นน้ำเนี่ยก็ต้องเอาผ้ามาถูเองก่อนค่ะ
มันควรจะเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ไปแล้วไหมมันไม่ควรจะออกมา
<laughs> มันก็ไม่ได้ดูเก่าขนาดนั้นนะทุกคน
แล้วไหม
มันก็ยังดูแบบดีไซน์ทันสมัย แล้วพี่พัดตอนนี้ใช้อะไรอยู่คะ
คือจะเป็นแบบที่แบบดูดแห้งอันนึง
อือฮึ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นลักษณะที่มีน้ำถูพื้นด้วยคล้ายๆกับ dreame นี่แหละ
อ้าวพี่พัดไม่มี robot เหรอคะ
ไม่มี
โอ้ยแต่บ้านพี่ใหม่ยังมีอยู่นะ ถึงจะมีตัวเก่าแต่ก็ยังมี robot ด้วยนะคะ ทั้งแบบแห้งและแบบเปียกด้วย
เฮ้ยถามจริงบ้านคือแบบมี robot เดินชนกันสู้กันอยู่ในนั้น
เออ อ้าวกลายเป็นว่าพี่พัดก็มีเครื่องดูดฝุ่นที่บ้านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมยังต้องมาเลือกตัวนี้คะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะคล้ายกันแต่ปรากฏว่าพอได้ลองจับลองใช้แล้วมันแตกต่างจากที่บ้านแบบแทบจะเป็นคนละเวอร์ชันอะอัปเกรดขึ้นมาเลยนะครับ
อืมอืม อุ้ยอยากรู้แล้วมีอะไรแตกต่างบ้าง
ถ้าจะพูดถึงเครื่องดูดฝุ่นในสไตล์ที่มีลูกกลิ้งดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นไปในตัวนะครับที่บ้านผมก็จะมีแบบตัวที่เป็นถังน้ำด้วยใช่ไหมแบบอ่ะถูพื้นพร้อมกับน้ำยาไปแต่ปัญหาที่เจอก็คือมอเตอร์ที่มันพาเดินไปอ่ะ
อือฮึ
มันก็ไปแต่ข้างหน้ามันกลับไม่ได้
อืม
แต่ dreame H13 Pro ตัวนี้นะครับถ้าเกิดสังเกตอ่ะผมเปิดเครื่องปุ๊บแล้วถูไป ตอนเดินกลับอ่ะมันไม่ต้องฝืน
อ๋อ
มันไม่สู้มือเรา
มันผลักล้อมันช่วยดันกลับ
แล้วก็เจออีกอย่างนึงคือตอนที่เราบิดมือเพื่อจะเลี้ยวครับนี่ครับ
โอ้ยองศาคือตอนแรกนึกว่ามันแค่ขึ้นไปข้างหน้ากับถอยหลังมันไม่ใช่แล้วนะ
ใช่แต่เหมือนกับว่าไอ้ตอนแรกเราพยายามจะเข็นไปถ้าเกิดอยากจะเลี้ยวเป็นยังไงปรากฏว่าเฮ้ยมันก็เลี้ยวง่ายนะ
เออจะเข้าซองจะเข้าซอกได้หมด
นี่ไง นี่
อุ้ยถือว่าดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่
ที่เห็นว่ามันสามารถบังคับทิศทางไปได้ง่ายนะคะเพราะว่ามันมี guide wheel นั่นเองที่มันคือล้อหลังข้างหลังนะคะที่มีมอเตอร์ทั้งหมด2ตัวทำให้เคลื่อนที่ไปทั้งหน้าและหลังได้ง่ายค่ะ
แล้วตะกี้เห็นไฟไหมครับผมที่ออกมาจากตัวเครื่อง dreame H13 Pro โอ้โหนี่เหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นสาย gaming เลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ มันคือไฟ LED ที่อยู่ข้างหน้าแบบเวลาเราอยู่กลางคืนหรือตอนกลางวันแบบเวลาเข้าซอกอย่างเงี้ยแล้วแบบมองไม่เห็นฝุ่นมีหรือเปล่า ตัวนี้เปิดไฟปุ๊บสว่างจ้าค่ะ เราจะได้เห็นฝุ่นชัดเจน
ใช่ใช่เพราะบางทีแบบมุมของแสงมันไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไม่เห็นว่าตรงนั้นมันสะอาดอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังมีฝุ่นเกาะอยู่นะครับ
อืม ใช่ ตัวนี้ก็มาช่วยทำให้เราแบบ
คือเพราะ
เบิกเนตรค่ะ
ซึ่งกำลังในการดูดนะครับมากถึง 18,000 พาสคาล
พาสคาลหนูต้องรู้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เอาจริงไม่ต้องรู้ก็ได้ครับเพียงแต่ว่าตอนที่ไปลองดูจริงอ่ะเดินเปิดเครื่องเดินปุ๊บถูไปเนี่ย
<laughs> อืม
ของทุกสิ่งอย่างบนพื้นดูดหายเกลี้ยงไปเลยไหมนะครับทั้งของแห้งของเปียกขนแมวอาหารแมวหรือว่าเศษอะไรที่มันหล่นอยู่ตามพื้นแม้แต่เศษมาม่าที่แบบอาจจะกินเผลอทำตกหรือว่า
ไปหมด เอออาหารตกเนี้ย
ก็ดูดได้แต่คำถามคือต้องดูดไหม
ค่ะ
ผมว่าเก็บก่อนดีกว่านะ
เก็บก่อนชิ้นใหญ่ๆเก็บก่อนแล้วอันนี้เก็บความสะอาดที่หลัง
แต่ถ้าเกิดเผลอแหละแบบง่ายสุดละเดินดูดไปก่อนนะครับแล้วกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบเนี้ยพวกน้ำแกงหรือว่าอย่างอื่นมันจะมีพวกคราบน้ำมันพวกนั้นเนี่ยบางคนก็บอกว่าถ้าเป็นเครื่องดูดกับถูประมาณเนี้ยจะเจออาการที่ว่าแม้ว่ามันจะทำความสะอาดตัวเองได้นะครับก็ยังเจอพวกปัญหาคราบน้ำมันหรืออย่างอื่นที่อาจจะเกาะแน่นกับตัวแปรง
เออ อ๋ออยู่ตรงหัวแปรงแต่ว่าตัวนี้มันอะใช้น้ำร้อนประมาณ
ใช่ใช่
60 องศา
มันจะช่วยขจัดพวกคราบน้ำมัน
อืม
คราบอะไรพวกนี้จากตัวหัวแปรงได้
ใช่ อันนี้พี่ใหม่ว่าดีมาก เพราะว่าอย่างตัวรุ่นที่แล้วหรือว่าไม่ว่าจะรุ่นอื่นอะไรก็ตามเนี่ยยังไม่มีฟังก์ชันนี้เข้ามา
ส่วนมากจะเป็นน้ำสะอาดธรรมดาแล้วก็มาล้างล้างล้างแค่นั้นเองครับอันนี้คือมีการเพิ่มในส่วนของอุณหภูมิที่มันเหมาะสำหรับการทำความสะอาดคราบน้ำมันเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ตัวน้ำที่ออกมาทำความสะอาดหัวแปรงนะครับก็จะผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสทำให้สามารถยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้
แล้วตอนที่เราล้างหัวแปรงนะคะ มันสามารถหมุนได้2ทิศทางเลยค่ะ เพื่อล้างสิ่งสกปรกได้อย่างทั่วถึงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่ถังน้ำของเขามี silver ion อยู่ด้วย รวมไปถึงตรงหัวแปรงเหมือนกัน คือน้ำที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียหรือสิ่งสกปรกต่างๆได้ถึง 99.99% เลย
ก็ทำให้ตั้งตัวหัวแปรงแล้วก็ตอนที่เราไปถูพื้นครับมันสะอาดมากขึ้น
อีกอย่างหนึ่งคือมันมีโหมดเป่าแห้งด้วยตัวนี้ แต่ว่าการเป่าแห้งตัวนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง 30 นาทีนั่นแหละ คือไอ้ลมร้อนพวกนี้เนี่ย นอกจากทำให้แปรงแห้งไวแล้วอะคือมันก็ฆ่าเชื้อพวกกลิ่นไม่พึงประสงค์ไปยับยั้งพวกแบคทีเรียต่างๆด้วยเหมือนกัน อ้าวพี่พัดแล้วตัว dreame H13 Pro ตัวนี้เนี่ยเขามีโหมดให้เลือกใช้งานยังไงบ้างคะ
จริงๆไม่ยุ่งยากครับเพราะมี auto mode อยู่แล้วซึ่งในโหมด auto เนี่ยการปรับเรื่องของการดูดทำงานผ่านตัวเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่สามารถตรวจจับสิ่งตกค้างที่อยู่บนพื้นได้ก็คือเราสามารถที่จะกดปุ๊บ
โอ้ ไปเลยโหมดนั้นเลย
เดินเลยปล่อยเดินสบายๆเดินไปพร้อมกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเจอพวกคราบสกปรกในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติ
อืม อืมอัตโนมัติเลย
จากโหมดแบบ auto ทั่วไปก็จะมีแบบโหมดเทอร์โบ นะครับ
อันนี้แบบว่าดูหนักแบบว่าของชิ้นใหญ่
เพิ่มแรงดูด แล้วก็โหมด Ultra ครับก็คือการสร้างน้ำอิเล็กโทรไลซิสสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียในเวลาถูพื้นได้เขาเคลมว่าสามารถกำจัดแบคทีเรียได้ 99.99% เลยส่วนใครที่เห็นว่าเฮ้ยถ้ามันแรงดูดเยอะขนาดนี้เวลาใช้งานจริงเนี่ยแบตเตอรี่มันอยู่ได้หรือเปล่า
ค่ะ เออนั่นสิมันเหมือนใช้งานเยอะแบบใช้พลังงานแบตเตอรี่เยอะมาก
โดยเฉลี่ยนะครับสำหรับของตัว dreame H13 Pro เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ประมาณ 45 นาที
โห45นาที
ในการชาร์จแบตเต็ม1ครั้ง
นี่ก็เหลือเฟืออยู่นะคะเวลาทำความสะอาดบ้าน45นาทีก็เพียงพอหรือเปล่า
เขาตีประเมินว่า 45 นาทีเนี่ยเราอาจจะมีพื้นที่ประมาณ 300 ตารางเมตรในการที่แบบเดินถูแล้วแบบแบตยังไม่หมด
300
ส่วนประสบการณ์จากที่ไปลองใช้งานมานะครับแล้วเทียบกับตัวเก่าด้วยคือต้องบอกว่า dreame H13 Pro มีจุดเด่นเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตัวเก่าผมเนี่ยติดปัญหาหลายอย่างเลย
อือฮึ
ทั้งเรื่องของการไปแล้วถอยไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อตัวนี้ทำได้ดี
ใช่แล้วก็จากที่ลองเทสไปตะกี้เห็นว่าเราเดินถูเนี่ยมันก็ชื้นเห็นเลย แต่นี่คือแห้งไปแล้วเรียบร้อยลองดูดิเนี่ยแห้งไปแล้ว
คือมันมีน้ำอยู่ตรงหัวแปรงก็จริงนะคะแต่ว่าตอนที่เราทำความสะอาดไปเสร็จเนี่ยน้ำมันก็แค่หมาดๆแล้วมันก็สามารถระเหยออกไปได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเคยมีเจอปัญหาว่าไอ้เครื่องดูดฝุ่นพร้อมกับถูพื้นไปในตัวเนี่ยพอถูไปแล้วน้ำมันแบบเจิ่งๆนิดนึงหรือเปล่าครับตัวนี้ผมว่าเรื่องของน้ำที่แบบทิ้งคราบข้างหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะหมาดมากๆแล้วก็แป๊บเดียวก็แห้งหมดแล้ว
ใช่
ส่วนเรื่องของน้ำหนักเอาจริงแล้วมันประมาณ 5.6 กิโลไม่รวมน้ำหนักน้ำนะครับคือไอตอนถือยกออกมาจากฐานเนี่ยมันก็จะหนักนิดนึงแหละ
อืม
แต่ว่าตอนที่เราปลดล็อกปุ๊บเข้าสู่โหมดการทำงานแล้วนะครับตอนที่มันถูไปเนี่ยมอเตอร์มันก็ช่วยลากไปด้วย
อ่าใช่อืม
คือไม่ต้องใช้แรงในการจะผลักตัวเครื่องนะครับแค่ประคองไปก็พอแล้วมันก็เดินไปแล้วแล้วก็ตอนที่ดึงกลับมาก็ไม่ต้องออกแรงมากด้วยแค่ปุ๊บนิดนึงมันก็จะถอยกลับมา
ใช่ ถ้าเกิดสำหรับแพรใหม่นะ ถ้าตอนที่ยังไม่ได้ใส่น้ำอ่ะมันจะเบากว่า ก็คือยกเครื่องออกมาก่อนแล้วไอ้น้ำอ่ะอย่าเพิ่งใส่ค่ะมาใส่ตอนที่แบบยกเครื่องออกมาเสร็จแล้วเนาะ
ไม่ได้แล้วตอนเดิมยังไงบ้าง
ตอนเดินคือบอกว่ามัน smooth มากมันลื่นอ่ะคือแค่ประคองน้ำหนักให้ได้เฉยๆถึงแม้ว่าจะมีน้ำอย่างนี้ก็สามารถดูดได้สบายอยู่ค่ะควบคุมการทิศทางต่างๆง่ายมากแบบเข้าซอกหรืออะไรแบบนี้โดยเฉพาะมีไฟ LED ด้วยแล้วเนี่ยถือว่ามองเห็นทุกอย่างเคลียร์มาก
อย่างตะกี้ก็เห็นนะครับว่าน้องแพรไหมสามารถที่จะนอกจากยกเครื่องออกมาดูดถอดชิ้นส่วนต่างๆออกมาเฮ้ยมันก็ผู้หญิงก็ทำได้ง่ายๆสบายๆ
กลายเป็นว่าตัว dreame H13 Pro ตัวนี้นะคะแพรใหม่คิดว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากทำงานบ้านโดยไม่ยุ่งยากเพราะว่าตัวนี้มีโหมดต่างๆช่วยเยอะมากแล้วก็คนที่แบบอยากได้ไฮจีนิกเยอะๆแนวไปทำความสะอาดแบบปลอดเชื้อฆ่าเชื้อต่างๆตัวนี้มีโหมดทำมาให้ครบเลยค่ะ
ใช่ครับคือที่บอกว่าสะอาดจริงๆเพราะว่าเขาสะอาดตั้งแต่ลูกกลิ้งแล้วครับผมตัวนี้มีลูกกลิ้งที่เป็น silver ion ยับยั้งแบคทีเรียส่วนถังน้ำก็ยังเป็น silver ion ด้วยนะครับยับยั้งแบคทีเรียเช่นกันและสุดท้ายเป็นกระบวนการใช้กระแสไฟฟ้าในการแยกสารต่างๆออกจากน้ำเพื่อความสะอาดที่มากขึ้นกว่าเดิมอีกส่วนค่าตัวของ dreame H13 Pro นะครับก็อยู่ที่ 19,990 บาท
หุยฟังก์ชันเขาการใช้งานเขาก็พรีเมียมสมราคาค่ะ
ใช่นะครับเปลี่ยนจากแบบมีสายมาเป็นไร้สาย ลองดูตัวนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีแบบดูดฝุ่นธรรมดาไม่มีถูพื้นด้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่ง choice
สำหรับใครที่ใช้เครื่องดูดฝุ่นอยู่ที่บ้านนะคะแล้วยังไม่พอใจหรือพบปัญหาต่างๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะว่าปัญหาที่พบเจอแล้วแบบโอ๊ยประสาทกินเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่หรือเกิดว่าใช้ของ dreame อยู่แล้วนะครับผมมีข้อแนะนำหรือว่าข้อติชมตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมพัดนะครับ
แล้วก็แพรไหมค่ะ
ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไป
ดูค่ะหนูไม่ทำแล้วพี่ว่าทำ
ต่อ อะไรไหนบอกอยากทำการบ้านไง
<laughs> ไม่แล้วไม่ใช่หน้าที่หนูอีกต่อไป
autopilot แล้วตอนนี้
autopilot